สวัสดีค่ะ บ้านสวนชวนทำของเราในวันนี้เราจะพามา ทำการเพาะเมล็ดผักสลัดกันนะคะ เมล็ดผักสลัดนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆสำหรับมือใหม่ก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้เราจะเพาะแล้วก็เราจะ นำมา ลงถาดในหลุมดำเลยนะคะ ถาดหลุมดำเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาลองดูกันค่ะ อันดับแรกเรามาผสมดินกันก่อนนะคะ ดินที่ใช้สำหรับการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะเป็น ดินที่มีการส่วนผสมของมูลไส้เดือนนะคะ สามส่วนกับขุยมะพร้าวอีกหนึ่งส่วนนะคะ เรามาผสมดินกันเลยค่ะ สูตรที่ใช้จะเป็นสูตรเดียว กันนะคะ กับ การเพาะทั้งการเพาะเมล็ดแล้วก็ การ ทำในถาดหลุมดำนะคะ สามต่อหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้อยากได้ปริมาณเยอะๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นชุดๆได้นะคะ สามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆก็มาคลุกกันแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางที่ใช้ในการเพาะเมล็ดในวันนี้นะคะ เป็นกระถางสีดำแบบนี้นะคะ น่าจะมีขนาดสี่นิ้วนะคะ ก้นกระถางเราจะลองขุย เอ่อ ขุยมะพร้าวหยาบเช่นเดิมค่ะ ขุยมะพร้าวที่หยาบเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เราลองเข้าไปค่ะ แล้วก็นำดิน ที่เราผสมไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ขอเคาะนิดนึงค่ะ ไม่ต้องกดนะคะ เคาะนิดเดียว เดี๋ยวเราไปรดน้ำก่อนนะคะ รดน้ำให้เป็นฝอยเลยนะคะ ให้เขาเปียกชุ่มเลยค่ะ รอบนี้เราจะรดให้ชุ่มเลยนะคะ ให้น้ำไหลผ่านตรงรูก้นตูดไปเลยนะคะ รูก้นกระถางไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เมล็ดที่เราจะนำมาเพาะในวันนี้นะคะ จะเป็นเมล็ดที่เราเก็บเมล็ดเองนะคะ แล้วหากเราเก็บไว้นานแล้ว เราสามารถนำแช่ตู้เย็นไว้ก่อนได้นะคะ ถ้าเราจะยังนำยังไม่นำมาปลูกนะคะ โรยเมล็ดลงไปเลยค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ ให้กระจายกระจายให้ทั่วเลยค่ะ เมล็ดไม่ต้องแช่นะคะ ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราไปแช่เมล็ดจะติดมือเรานะคะ จะทำให้ยากต่อการนำมาโรยแบบนี้นะคะ โรยให้กระจายกระจายให้ทั่วเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเก็บเมล็ดเองได้นะคะ หากว่า ต้นไหนที่เราทานไม่ทันนะคะ เราก็ ปล่อยให้เขาโตนะคะ แล้วให้เขามีดอก พอมีติดดอกเสร็จแล้วเขาก็จะแห้ง พอแห้งแล้วเราก็นำมาเคาะเคาะอะค่ะ เคาะเคาะเสร็จแล้วก็เราก็เก็บ สามารถเก็บเมล็ดไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมารดน้ำกันค่ะ เรามาทำการรดน้ำกันนะคะ สิ่งที่ใช้นะคะ เราใช้เป็น ขวดสเปรย์นะคะ รอบนี้เราจะไม่ใช้แบบฝอยนะคะ เพราะว่าเมล็ดจะกระจายนะคะ เมล็ดถ้าเราโรยแบบนี้แล้วเราไม่ต้องใช้ดินเพาะมาปิดทับอีกนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาจะงอกขึ้นมายากนะคะ เราทำแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปนะคะ ผมฉีดน้ำเข้าไปได้เลยค่ะ ให้ชุ่มเลยนะคะ ใช้วิธีฉีดฝอยแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าเขามีใบแบบนี้แล้ว เราสามารถที่จะใช้เป็น ขวดน้ำ ขวดน้ำที่มีรูที่ฉีดฝอยได้ หรือว่าใช้สายยางได้นะคะ สายยางฉีดฝอยได้นะคะ แต่ในขั้นตอนแรกตรงนี้ ในวันถึงสองวันแรกตรงนี้นะคะ เราต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะเขายังไม่งอกเมล็ดเขาจะกระจายค่ะ ถ้าเราใช้น้ำแรงไปนะคะ พอเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำผ้านะคะ ผ้าขนหนูเก่าๆนะคะ มาชุบ เอ่อ เป็นเศษผ้าเศษอะไรก็ได้ค่ะ ที่พอดีกับถาดเพาะของเรานะคะ เราเอานำไปชุบน้ำนะคะ แล้วเราก็มาปิดทับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ปิดทับแบบนี้แล้วนะคะ เรา นำไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้นะคะ พอทิ้งเขาไว้ ได้หนึ่งครบหนึ่งวันแล้วเราก็มารดน้ำนะคะ ทำการรดน้ำค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เปิดขึ้นมารดน้ำแล้วก็คุมไว้นะคะ คุมไว้สองวันนะคะ แล้ววันที่สามมาเรามาเปิดให้เขารับแสงแดดนะคะ แต่ว่ายังไว้ในที่ร่มอยู่นะคะ สามารถโดนแดดได้ในช่วงเช้านะคะ แค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ครบสี่วัน พอสี่วันแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการย้ายกล้าตรงนี้นะคะ ลงกระถาง เอ่อ ลงถาดหลุมสีดำอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ จะใช้แบบนี้หรือว่า เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เรามานำดินที่เราผสมแล้วนะคะ สูตรเดียวกันเลยนะคะ กับที่การเพาะเมล็ดเมื่อกี้นะคะ นำมาใส่ถาดเพาะเลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ ถาดเพาะนี่ถ้าไม่มีการเกิดการชำรุดเสียหายนะคะ เราสามารถถาดเพาะใช้ใช้ถาดเพาะ เก่าได้เลยนะคะ ที่เราเอ่อรอบที่ รอบที่แล้วที่เรานำไปลงดินเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ถาดเดิมได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ตลอดนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ใช้ ตรงนี้นะคะ กดลงไปนะคะ กดเบาๆค่ะ กดไปพร้อมกับเกลี่ยเลยนะคะ เกลี่ยให้เรียบค่ะ ให้เต็มทุกหลุมเลยนะคะ ให้เสมอกันเลยนะคะ เศษที่เหลือตรงนี้นะคะ เราเก็บออกได้นะคะ เก็บออกไปเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เรามาทำการรดน้ำกันก่อนนะคะ รดน้ำในครั้งนี้รดให้ชุ่มเช่นเดียวกันค่ะ ให้น้ำไหลลงก้นกระก้นถาดเพาะเลยนะคะ ให้น้ำไหลผ่านไปเลยนะคะ ใครที่ไม่มีดินผสมในแบบของเราแบบนี้นะคะ สามารถใช้พิษมอสได้เลยนะคะ พิษมอสก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากค่ะในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าใช้วิธีนี้จะเป็นการลดต้นทุนค่ะ ลดต้นทุนในการเพาะเมล็ดนะคะ สิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือไม้ปลายแหลมนะคะ การจะนำถาดการจะทำนำก้าพันธุ์นะคะ แบบนี้นะคะ ลงกระถางต้องมีไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ เป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้ตะเกียบนะคะ หรือว่าเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ เราเสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วดันขึ้นมาค่ะ ต้นกล้าเขาก็จะขึ้นมานะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรา จับ ตรงปลาย ใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ รากเขาจะติดมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รากจะติดขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็นำไปเรียงค่ะ เรียงไว้ตามหลุมนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ก็จะเรียงไว้แบบนี้เลย เราสามารถดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีละเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำมาวางนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รากยาวมากๆค่ะ เลือกต้นที่สมบูรณ์นะคะ และโตเสมอกันนะคะ เมื่อเราวางได้ครบทุกหลุมแบบนี้แล้วนะคะ เรามาเสียบต้นกล้าลงในถาดเพาะกันค่ะ นำไม้ปลายแหลมนะคะ กดตรงรากเขานะคะ แล้วก็ให้กดลงไปแบบนี้นะคะ ให้เขาจมลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เขี่ยกบนะคะ เขี่ยกบปิดรูนะคะ กดลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขี่ยดินปิดรูเขานะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แค่ไม้อันเดียวนะคะ ก็สามารถทำได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นชัดๆเลยค่ะ ง่ายมากๆค่ะ แบบนี้นะคะ เก็บรากเขาลงไปในหลุมให้หมดนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้ครบทุกหลุมก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นกล้าที่เรานำลงถาดเพาะกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เต็มทุกหลุมแล้วนะคะ เรามาลดน้ำกันค่ะ รอบนี้นะคะ เราสามารถใช้สายยางฉีดฝอยได้เลยนะคะ หรือว่าฝักบัวนะคะได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องลดเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ในครั้งแรกเราลดแค่ชุ่มไปแล้วนะคะ ลดตรงนี้ลดแค่ให้รากเขาผสมเข้าไปเชื่อมกับดินของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเพาะเมล็ดแล้วก็การนำต้นกล้าลงถาดหลุมนะคะ สีดำนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เก็บนำเก็บไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ให้ต้นของเขาได้ฟื้นตัวก่อนนะคะ แล้วก็นำออกไปไว้ในที่ที่รับแสงแดดนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ใต้ซาแลนนะคะ หรือว่าใต้ ใต้ต้นไม้นะคะ ที่มีแดดรำไรนะคะ แต่ถ้าไว้ใต้ต้นไม้ถ้าฝนตกนะคะ เราต้องใช้พลาสติกคลุมนะคะ อย่าให้โดนน้ำฝนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาช้าล้างดินตรงนี้ออกไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บ้านสวนชวนทำของเราด้วยนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ